กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้มานาด้วยนะคะ ไปฟังนิยายกันเลยจ้า นิยาย เรื่อง บ่วงรักเมียรอง ธนากรเป็นชายหนุ่ม ที่มีฐานะและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เขามีเสน่ห์และบุคลิกที่มั่นใจ ทำให้เขาดูเป็นคนที่ทุกคนต่างจับตามอง แต่ชีวิตคู่ของเขากับลลิตา ภรรยาที่แต่งงานกันมาเป็นเวลานาน กลับไม่ได้เต็มไปด้วยความสุขอย่างที่ใครๆคิด ชีวิตคู่ที่ขาดความรักและความเข้าใจกัน ทำให้ธนากรเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยว เขามักจะรู้สึกเหมือนติดอยู่ในกรงที่เต็มไปด้วยข้อผูกมัดและความคาดหวัง พลอยชมพู เข้ามาในชีวิตของธนากรโดยบังเอิญ เธอเป็นหญิงสาวที่อ่อนโยนและมีน้ำใจ อีกทั้งยังมีความอบอุ่นที่ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกสบายใจ ธนากรเริ่มพบว่าเธอมีบางสิ่งที่ลลิตาขาดหายไป นั่นคือความเอาใจใส่ และความจริงใจที่แสดงออกโดยไม่มีเงื่อนไข เริ่มแรกนั้น ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นเพียงการพบปะและพูดคุยกันแบบคนรู้จัก แต่ความใกล้ชิดในฐานะเพื่อนทำให้พวกเขาสนิทสนมกันมากขึ้น ธนากรรู้สึกว่าเขาสามารถเปิดใจและแชร์เรื่องราวส่วนตัวกับพลอยชมพูได้ เธอก็รับฟังเขาด้วยความเข้าใจ แต่ความเห็นใจและความรู้สึกที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ทำให้เธอถลำลึกลงไปในบ่วงของความรักนั้น พลอยชมพูรู้ว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะทำให้ตัวเองต้องเจ็บปวด แต่เธอก็ไม่สามารถหักห้ามใจตัวเองได้ เช่นเดียวกันกับธนากร ที่รู้สึกว่าเธอคือคนที่ทำให้เขาได้สัมผัสถึงความรักอีกครั้งในชีวิต แม้จะมีความรู้สึกผิดที่คอยกัดกินใจ แต่ทั้งคู่ก็ตกลงไปในบ่วงรักที่ไม่มีทางเป็นไปได้ เรื่องราวของพวกเขาจึงเริ่มต้นขึ้นจากความโดดเดี่ยวของธนากร และความอ่อนใจของพลอยชมพู ซึ่งทำให้พวกเขาพบกันในสถานะที่ซับซ้อน ทั้งๆที่รู้ว่าความรักนี้จะต้องเผชิญกับปัญหาและความเจ็บปวด จุดเริ่มต้นของบ่วงรัก พลอยชมพูยืนมองหน้าชายหนุ่มตรงหน้าอย่างตื่นเต้น ใบหน้าเข้มของเขาเต็มไปด้วยเสน่ห์และความมั่นใจ ทุกคำพูดที่เขาพูดทำให้หัวใจของเธอเต้นแรง และในสายตาเธอ เขาดูอบอุ่นและเป็นมิตรอย่างน่าประหลาด ยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณพลอยชมพู ธนากรยิ้มบางๆ พร้อมกับยื่นมือมาให้ พลอยชมพูจับมือเขาอย่างเขินอาย ความอบอุ่นที่ส่งผ่านมาจากมือเขาทำให้เธอใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เช่นกันค่ะ คุณธนากร เธอยิ้มตอบอย่างสุภาพ แม้ว่าภายในใจจะรู้สึกวุ่นวายจากความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบายได้ ตั้งแต่เธอได้พบกับเขาในงานเลี้ยงของเพื่อนร่วมงาน เธอก็รู้สึกเหมือนตัวเองโดนดึงดูดเข้ามาหาเขาโดยไม่รู้ตัว การสนทนาของพวกเขาเป็นไปอย่างราบรื่นและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ธนากรเล่าเรื่องราวการทำธุรกิจของเขาให้เธอฟังอย่างสบายๆ โดยที่เธอไม่เคยรู้เลยว่าเขาเป็นนักธุรกิจใหญ่ที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคม คุณเป็นคนมีอุดมการณ์จริงๆนะคะ พลอยชมพูเอ่ยขึ้นเมื่อได้ยินแนวคิดการทำธุรกิจของเขา ที่เน้นให้ความสำคัญกับสังคมและสิ่งแวดล้อม ผมแค่คิดว่าทำอะไรแล้วควรทำให้ดีที่สุด ธนากรยิ้มที่มุมปาก แล้วคุณล่ะ คุณพลอยชมพู ทำไมถึงสนใจงานนี้ ทั้งๆที่ดูเหมือนคุณไม่ค่อยชอบคนเยอะๆเท่าไหร่ พลอยชมพูหัวเราะเบาๆ ฉันมาเพราะเพื่อนชวนค่ะ ถ้าไม่งั้นคงไม่ได้เจอคุณ ธนากรมองเธอด้วยแววตาลึกลับ ดีแล้วล่ะครับ ที่เราได้มีโอกาสได้เจอกัน หลังจากวันนั้น พวกเขาก็ติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง ธนากรเป็นคนที่ทำให้เธอรู้สึกสบายใจและอบอุ่น เขาให้ความสำคัญกับเธอในแบบที่ไม่เคยมีใครให้มาก่อน ทั้งคำพูดและการกระทำของเขาดูใส่ใจเสมอ และเมื่อเขาเอ่ยชวนเธอไปทานข้าวด้วยกันหลายครั้ง พลอยชมพูก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มหวั่นไหวและรู้สึกชอบเขามากขึ้นทุกวัน จนกระทั่งค่ำคืนหนึ่ง ค่ำคืนนั้น ธนากรและพลอยชมพูได้นัดออกมานั่งคุยกันที่ร้านอาหารบรรยากาศสบายๆหลังเลิกงาน เสียงดนตรีเบาๆ และแสงไฟสีส้มจากโคมไฟ ทำให้บรรยากาศอบอุ่นและโรแมนติกไปในตัว พลอยชมพูมองออกไปนอกหน้าต่าง ชมวิวของเมืองที่เริ่มมีแสงไฟระยิบระยับ เธอรู้สึกผ่อนคลายแปลกๆ เมื่ออยู่ใกล้ธนากร คุณดูเหนื่อยนะครับช่วงนี้ ธนากรถามพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน สายตาของเขาสื่อถึงความห่วงใยแท้จริง พลอยชมพูหันกลับมามองเขา ยิ้มบางๆ นิดหน่อยค่ะ พอได้คุยกับคุณก็ดีขึ้น เสียงเธอนุ่มนวลเหมือนกระซิบ ธนากรยื่นมือมาแตะหลังมือของเธอเบาๆ สัมผัสนั้นทำให้หัวใจของพลอยชมพูเต้นแรงอย่างห้ามไม่อยู่ สายตาของเธอไล่ไปตามนิ้วมือที่แข็งแรงของเขา ซึ่งส่งความอบอุ่นให้เธอโดยที่เขาเองก็อาจไม่รู้ตัว เขามองดูเธออย่างลึกซึ้ง ก่อนจะพูดเสียงนุ่ม รู้ไหม ผมไม่เคยรู้สึกเหมือนกับตอนนี้มาก่อน เหมือนทุกครั้งที่ได้มองคุณ ผมรู้สึกสงบและเป็นตัวเองจริงๆ พลอยชมพูสบตาเขา ใบหน้าของเธอขึ้นสีแดงเรื่อๆ เมื่อรู้สึกถึงความจริงใจในคำพูดนั้น เธอพยายามหันหน้าหนีเพื่อซ่อนความรู้สึก แต่ธนากรจับมือเธอไว้แน่นขึ้น คล้ายจะบอกว่าเขาอยากให้เธออยู่ตรงนี้กับเขาในคืนนี้ พลอย ผมอาจพูดไม่เก่ง แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่าผมใส่ใจคุณจริงๆ น้ำเสียงนั้นอบอุ่นและจริงใจ พลอยชมพูนิ่ง อึ้ง มองเข้าไปในสายตาของเขาที่มีทั้งความห่วงใยและความอ่อนโยน ธนากร เธอกล่าวเสียงแผ่ว ฉันเองก็รู้สึกดีมากๆที่ได้คุยกับคุณ เขายิ้มและปล่อยให้มือของเขาค่อยๆลูบไล้ไปที่เส้นผมของเธออย่างแผ่วเบา ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากอยู่ตรงนี้ อยากดูแลคุณ ไม่อยากให้คุณต้องเหนื่อย หรือเศร้าอีกเลย คำพูดของเขาทำให้พลอยชมพูรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงอย่างไม่มีสาเหตุ ความรู้สึกที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนกับใคร กลายเป็นความอบอุ่นที่ค่อยๆซึมลึกเข้ามาในหัวใจเธอ ทั้งสอง มองกันในความเงียบ ปล่อยให้ความรู้สึกนั้นทำงานโดยไม่ต้องการคำอธิบายใดๆ พลอยชมพูรู้ว่าเธอกำลังถลำลึกลงไปในความรู้สึกนี้ แม้จะรู้ว่าความสัมพันธ์นี้อาจนำไปสู่ความเจ็บปวด แต่เธอก็รู้สึกว่าหัวใจของเธออ่อนแอลงทุกครั้งที่ได้พบธนากร ค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความรู้สึกละมุนละไมนี้ กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งคู่ก้าวเข้าสู่บ่วงรักที่ยากจะหลุดพ้น หลายเดือนผ่านไป พลอยชมพูได้ยินเสียงกระซิบกระซาบของเพื่อนร่วมงานขณะที่เธอจะกลับบ้าน เธอแอบได้ยินเพื่อนพูดถึงความสัมพันธ์ของธนากรและลลิตา ภรรยาของเขา เธอแทบไม่เชื่อหูตัวเอง คุณธนากรมีภรรยาแล้วงั้นหรอ เสียงของเธอแผ่วเบา และเต็มไปด้วยความตกใจ ขณะที่ภาพธนากรผู้แสนอบอุ่น และเป็นมิตรลอยขึ้นมาในหัวใจ เธอไม่รู้เลยว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว ความรู้สึกภายในของเธอ เต็มไปด้วยความสับสน พลอยชมพูรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่กัดกินหัวใจ คำพูดหวานๆ และความใส่ใจที่เขามีให้กับเธอ แทบไม่เหลือความหมาย เพราะรู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้และผิดศีลธรรม แต่แม้รู้เช่นนั้น เธอกลับไม่สามารถตัดใจจากเขาได้ง่ายๆ ทุกครั้งที่คิดถึงเขา หัวใจของเธอก็เต้นรัวไปด้วยความรักและความเจ็บปวด พลอยชมพูรู้ดีว่าบ่วงรักที่ก่อขึ้นในใจของเธอนั้น เริ่มพันธนาการเธออย่างไม่มีทางหลุดพ้น พลอยชมพูยืนมองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก น้ำตาค่อยๆไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว ความรักที่เธอมีต่อธนากร เหมือนบ่วงที่กำลังพันธนาการจิตใจของเธอไว้ แม้เธอจะพยายามหนี แต่กลับยิ่งรู้สึกว่า ยิ่งถูกดึงดูดเข้ามาหาเขามากขึ้นทุกวัน เธออยากจะตัดใจ แต่กลับทำไม่ได้ เมื่อเธอรู้สึกว่าหัวใจของตัวเอง เริ่มตกเป็นทาสของความรักครั้งนี้แล้ว ทำไม ทำไมเราต้องเจ็บปวดขนาดนี้ พลอยชมพูพึมพำกับตัวเอง รู้สึกถึงความเสียใจและความรู้สึกผิด เธอไม่อยากเป็นคนที่ทำร้ายครอบครัวของใคร แต่หัวใจของเธอกลับไม่ยอมฟัง หลังจากที่เธอทราบเรื่องว่าธนกรมีภรรยาอยู่แล้ว พลอยชมพูก็พยายามถอยห่าง แต่ทุกครั้งที่เธอตัดสินใจจะจากเข้าไป ธนกรก็กลับมาหาเธอ พร้อมคำพูดที่อ่อนโยน และการกระทำที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอสำคัญเสมอ ในวันหนึ่ง ธนกรได้โทรมาหาเธอ ชวนเธอออกไปทานข้าวที่ร้านอาหารเล็กๆ ซึ่งเป็นที่ที่เขาชอบไป คุณพลอย นี่คือที่ที่ผมชอบมานั่งสบายๆ ผมอยากให้คุณรู้จักมุมนี้ของผมบ้าง ธนากรพูด พร้อมรอยยิ้มที่ทำให้พลอยชมพูใจอ่อนลงไปอีก แต่ระหว่างที่พวกเขานั่งคุยกันอยู่นั้น ลลิตา ภรรยาของธนากรบังเอิญเห็นพวกเขาจากอีกโต๊ะหนึ่ง ลลิตาตกใจและไม่พอใจอย่างมาก เธอเดินตรงเข้ามาหาพวกเขาทันที ธนากร นี่มันอะไร ทำไมคุณต้องมาอยู่กับผู้หญิงคนนี้ ลลิตาพูดด้วยน้ำเสียงกร้าว พลอยชมพูสะดุ้งตกใจ เมื่อเห็นลลิตายืนอยู่ตรงหน้า คุณลลิตา พลอยชมพูพยายามจะพูด แต่คำพูดนั้นติดค้างอยู่ที่ลำคอ เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่กดทับหัวใจของตัวเอง ธนากรหันไปมองลลิตาด้วยสายตาเยือกเย็น ก่อนจะเอ่ยอย่างใจเย็นว่า ลลิตา เรากลับไปคุยกันที่บ้านเถอะ ไม่ ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น จนกว่าคุณจะอธิบายว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร ลลิตาเหลือบมองพลอยชมพูอย่างดูถูก อย่าบอกนะว่าคุณตั้งใจจะให้ผู้หญิงคนนี้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณด้วย พลอยชมพูรู้สึกอับอายและเสียใจอย่างมาก เธออยากจะเดินออกจากที่นี่ทันที แต่ขาของเธอกลับไม่ยอมขยับ ราวกับถูกตรึงไว้ด้วยความเจ็บปวดที่กัดกินหัวใจเธอ ธนากรจับแขนลลิตาและพูดเบาๆว่า พอแล้วลลิตา เธอไม่จำเป็นต้องทำให้มันเป็นเรื่องยากกว่านี้ แต่ลลิตาไม่ฟัง เธอหันมาทางพลอยชมพูและกล่าวด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย คุณคิดหรอว่าจะมีความสุขได้กับความรักที่ต้องแบ่งปัน หรือคุณหวังจะได้มากกว่านี้ พลอยชมพูหลับตาลง พยายามกลั้นน้ำตา รู้สึกเสียใจ และละอายกับการตัดสินใจของตัวเอง แต่เธอไม่สามารถถอยกลับได้ง่ายๆ เพราะความรักที่มีต่อธนากรนั้น ทำให้เธอรู้สึกว่า ตัวเองตกลงไปในบ่วงรักที่ยากจะหลุดพ้น หลังจากเหตุการณ์นั้น พลอยชมพูกลับมานั่งร้องไห้คนเดียวในห้อง เธอรู้ว่า เธอไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเผชิญหน้ากับความจริงนี้ ความรักที่เริ่มต้นด้วยความหวาน กลับกลายเป็นบ่วงที่เจ็บปวดที่สุด ตั้งแต่วันที่ลลิตา เข้ามาเจอพลอยชมพูกับธนากรในร้านอาหาร ความสัมพันธ์ระหว่างพลอยชมพูกับธนากรก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พลอยชมพูพยายามตีตัวออกห่างจากเขา เธอรู้ว่าทุกครั้งที่พบเขาคือการซ้ำเติมความเจ็บปวดให้ตัวเอง แต่หัวใจของเธอกลับไม่ยอมรับฟัง ทำให้เธอยังวนเวียนอยู่ในบ่วงที่สร้างขึ้นนี้ วันหนึ่ง พลอยชมพูตัดสินใจส่งข่าวถึงธนากร ด้วยความตั้งใจที่จะยุติความสัมพันธ์นี้ เราคงเจอกันไม่ได้อีกแล้วค่ะ ฉันไม่อยากเป็นสาเหตุให้ครอบครัวของคุณต้องพังทลาย ข้อความถูกส่งไปในช่วงค่ำ เธอหวังว่าธนากรจะเข้าใจ และยอมปล่อยเธอไป แต่ไม่ทันถึงสิบนาที ธนากรก็โทรกลับมา น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความร้อนรน พลอย ผมขอเจอคุณเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม เขาพูดอย่างขอร้อง ผมมีเรื่องอยากคุยให้คุณฟัง บางอย่างที่คุณยังไม่เข้าใจ พลอยชมพูนิ่งเงียบ ความรู้สึกที่อัดแน่นในใจทำให้เธอยากปฏิเสธ แต่ความรักที่ยังหลงเหลืออยู่ทำให้เธออยากฟังเหตุผลของเขาเป็นครั้งสุดท้าย ได้ค่ะ เธอตอบเบาๆ พลอยชมพูไปพบเขาที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ในเย็นวันนั้น เธอนั่งเงียบๆ รอเขาในมุมเล็กๆของร้าน ในใจเธอเต้นระรัวเมื่อเห็นเขาเดินเข้ามาในร้าน ธนากรดูเหนื่อยล้า และสีหน้าเต็มไปด้วยความกังวล ขอบคุณนะที่มา เขากล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พลอยชมพูนั่งฟังเขาพูด แต่หัวใจของเธอยังคงสับสน ผมรู้ว่าผมทำให้คุณต้องเจ็บปวด ธนากรเอ่ยขึ้น แต่ผมเองก็เจ็บปวดเช่นกัน ชีวิตของผมกับลลิตา มันไม่มีความสุขอย่างที่คนอื่นเห็น เราอยู่ด้วยกัน แต่กลับไม่มีความรัก พลอยชมพูหลับตาลง หัวใจเธอสั่นสะท้านจากคำพูดของเขา แม้จะรู้สึกเข้าใจในความรู้สึกของธนากร แต่เธอก็ยังไม่อาจลบล้างความเจ็บปวดในใจได้ แต่ฉันไม่สามารถอยู่ในฐานะนี้ได้ คุณมีภรรยาแล้ว พลอยชมพูตอบกลับ ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเสียใจและการตัดสินใจ ธนากรมองเธอด้วยสายตาเศร้าและอ้อนวอน พลอย ผมรู้ว่ามันไม่ถูกต้อง แต่คุณคือคนเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกถึงความรักอีกครั้ง คำพูดนั้นทำให้พลอยชมพูใจอ่อน แต่เธอก็ยังต้องการจะปล่อยวาง แต่ความรักนี้มันทำให้ฉันทุกข์ใจ ฉันไม่อยากอยู่ในบ่วงรักที่ต้องเจ็บปวดอีกแล้ว พลอยชมพูพูดพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมา เธอพยายามปลดปล่อยตัวเองจากความรักครั้งนี้ แต่ทุกอย่างกลับไม่ง่ายอย่างที่คิด พวกเขานั่งเงียบไปสักพัก ธนากรพยายามจับมือเธอไว้ แต่วินาทีนั้น พลอยชมพูตัดสินใจดึงมือออก รู้สึกถึงความหนักหน่วงในใจที่กดทับลงมาเรื่อยๆ เธอหันไปพูดกับเขาด้วยเสียงที่มั่นคง ฉันขอโทษนะคะ แต่ฉันไม่อยากเป็นภาระให้กับใคร และทำร้ายตัวเองอีกแล้ว เราควรจบเรื่องนี้ที่นี่ เธอกล่าว และลุกขึ้นยืน น้ำตายังคงไหลอาบแก้ม ธนากรพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่เธอไม่ให้โอกาสนั้น พลอยชมพูเดินออกจากร้าน โดยไม่หันกลับมามอง เธอรู้ว่าการจากลาครั้งนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการปลดปล่อยตัวเองจากบ่วงรักที่ทรมานใจเธอมาเนิ่นนาน การตัดสินใจในครั้งนี้อาจเจ็บปวด แต่พลอยชมพูรู้ดีว่ามันคือทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากบ่วงรักที่ยากจะหนีได้ หลังจากวันที่พลอยชมพูตัดสินใจหันหลังให้กับธนากร ชีวิตของเธอก็เต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความเงียบงัน เธอต้องอดทนกับความคิดถึงและความเจ็บปวดทุกคืนที่เธอนึกถึงเขา หัวใจของเธอยังคงถูกพันธนาการด้วยความรักที่ไม่มีทางเป็นจริง แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็รู้ว่าการยืนหยัดและตัดสินใจครั้งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง เวลาผ่านไปหลายเดือน เธอพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำงานหนักขึ้น และตั้งใจที่จะเยียวยาหัวใจตัวเอง แม้จะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่พลอยชมพูก็ได้เรียนรู้ว่า เธอจะต้องรักและให้ความสำคัญกับตัวเองก่อน เธอไม่ต้องการกลับไปสู่เส้นทางที่ทำให้ตัวเองต้องเจ็บปวดอีก วันหนึ่ง ธนากรปรากฏตัวขึ้นที่บริษัทของเธอโดยไม่บอกล่วงหน้า เขาดูซูบผอมและเหนื่อยล้า สายตาของเขาสะท้อนถึงความรู้สึกผิดและความเจ็บปวดไม่ต่างจากพลอยชมพู พลอย ผมขอโทษสำหรับทุกอย่างจริงๆ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ผมรู้ว่าผมทำร้ายคุณ ผมไม่ควรดึงคุณเข้ามาในชีวิตที่วุ่นวายและมีปัญหาของผม พลอยชมพูนิ่งฟัง รู้สึกเจ็บปวดอยู่ลึกๆ แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็รู้ว่า เธอไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว ฉันไม่โทษคุณหรอกค่ะ พลอยชมพูพูดอย่างสงบ เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเป็นการตัดสินใจของเราทั้งคู่ ฉันก็ผิดเหมือนกัน ที่ยอมปล่อยให้หัวใจของตัวเองไปอยู่ในบ่วงที่ไม่รู้ว่ามันจะไม่มีทางเป็นไปได้ ธนากรยืนนิ่ง มองดูพลอยชมพูอย่างเข้าใจว่าทุกอย่างสิ้นสุดลงแล้ว แต่ในแววตาของเขายังมีความอาลัยอาวรณ์ที่ยากจะลบเลือนได้ ผมจะไม่รั้งคุณไว้อีกแล้ว พลอย ผมจะปล่อยให้คุณไปตามทางของคุณ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าหมอง พลอยชมพูยิ้มเล็กน้อย แม้ในใจยังรู้สึกหวั่นไหว แต่เธอรู้ว่าทางเลือกนี้คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด ขอบคุณนะคะสำหรับทุกอย่างที่เราเคยมี เธอกล่าวพร้อมกับยิ้มให้เขาเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากที่พวกเขาคุยกันเสร็จ ธนากรหันหลังเดินจากไป ทิ้งไว้เพียงความทรงจำที่เคยมีร่วมกัน พลอยชมพูยืนมองแผ่นหลังของเขาจนหายลับจากสายตา เธอรู้ว่าเธอได้ตัดสินใจเลือกทางเดินใหม่ ที่เธอจะไม่มีวันย้อนกลับไปอีก เวลาผ่านไป พลอยชมพูได้พบกับชายคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของเธอ เขาเป็นคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างและให้ความรักที่แท้จริง ไม่เหมือนกับความสัมพันธ์ครั้งเก่าที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและเจ็บปวด ความรักครั้งนี้ไม่ต้องแบ่งปันหรือซ่อนเร้นอีกต่อไป พลอยชมพูรู้สึกว่า เธอได้เจอสิ่งที่คู่ควรและมีคุณค่า เธอได้เรียนรู้ว่าทุกความเจ็บปวดคือบทเรียน และทุกความรักคือการเติบโต หัวใจของเธอได้รับการเยียวยา และเธอก็พร้อมจะก้าวต่อไปในเส้นทางใหม่ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิยาย หวังว่าคงจะให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน และข้อคิดดีๆ กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ